แล้วจะถ่ายไปเป็นโมเมนตัมไปตัด ก็คือลำบากที่ตัดไอ้ มาน้ำท่วม โอ้หย่อนแสง ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เก็บใส่ เอาแบบนี้นะบอก ผู้ใดตัวเต็งอาจารย์โบผู้ใดตีตัวเต็ง โลโก้บอก เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวจะไปตัดทีหลังครับแม่
งั้นถ้าเราเปลี่ยนบาร์เทนเดอร์มาไว้ตรงนี้แบบพี่โอม
ถ้าผ่อนมันเต็มเหรอครับ โอ้คนในประเทศ โคตรง่วงแล้วตอนนี้
อาจารย์ไม่ได้ดูครับเมื่อคืนนี่
ตีหนึ่งเครื่อง ตื่นตีหาไปครับเล็กหน่อยเอา ฮะ ห่วยไฟ ไปตรงนั้นมันตีมันม่วง เอากลับมามาถึงแม่ลองเบิ่งหน่อย พอมาเร็วๆ เดินเข้าไป เดินเข้าไปมันจะมีเซ็นเซอร์เอาให้ตรง เออ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เร็วเร็วเร็ว กรรมการมาเลย ติ๊กแล้วของเจ้าของ
ได้แล้วเขาให้มา อันนี้ทิปเต็มไปแล้ว
โอ้ โอ้สิบแปดกลุ่ม อ๋อหมายถึงอุตสาหกรรมตัวนี้
เครื่องยนต์ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้า
เจ้าอยู่หอดตอนไหนเป็นเป็นของ
สี่โมงห้าโมงห้าโมง
เด็กน้อยอยู่เองเหรอมันนอนเอง
เด็กน้อยมันกลับสามทุ่ม
มันคือเครื่องอะไรยังไงครับ
เครื่องยนต์เล็กดีเซลครับ
มันทำอะไร
แล้วมันทำงานยังไง
เอาให้ปลอดภัยนะครับ
เอาไม่รู้ค่ะว่ารถรถถ้าเป็นสี่จังหวะสังเกตยังไง
อ่าหลักการทำงานก็คือจะทำช้ากว่าระบบสองจังหวะครับเพราะว่าระบบสองจังหวะจะเป็นการควบการทำงานของสองของสองอย่างด้วยกันในครั้งเดียวครับผม ส่วนการทำงานของสี่จังหวะจะเป็นการแยกจังหวะเป็นจังหวะของตัวเองครับผม
แล้วเราจะดูการทำงานของมันได้ยังไงอะ ว่ามันทำงาน
อ่าหลัก
เร็วซ่าบ่ค่ะเร็ว
คือระบบสองจังหวะจะเร็วแต่ว่าควันเยอะมากเลยครับผมเขาก็เลย ช่วงหลังๆก็เลยเลิกผลิตกันไปครับผมก็เลยมาทำสี่จังหวะทำให้ควันน้อยลงครับ
อันมีมีการใช้น้ำมันเครื่องไหม
น้ำมันเครื่องมีอยู่ครับเพราะว่าเป็นตัวหล่อเลื่อนเป็นตัวเป็นตัวหล่อลื่นครับผม
ลูกลูกเอาไว้ทำอะไรกระมังเนี่ย
เอาไว้อ่าเอาไว้แบบถอดประกอบเผื่อมีปัญหาเราก็จะได้วางตรงนี้แล้วก็ เอามาเป็นชุดสาธิตไว้ครับเพราะว่าเวลาถอดประกอบหรือว่ามีอะไรเล็กๆที่ว่าจะต้องวางหรือว่าอุปกรณ์วางก็จะได้วางได้ครับผม
อ๋อ แสดงว่าพื้นแม่ก็จะไม่เลอะแล้วถ้าลูกวางใส่ตรงนี้
ครับผม
โอเคช่างยนต์ตามนั้นนะคะเละหมดเลยแถวนี้
อ่าจะเป็น พวกกล่องไฟในการทำงาน ในระบบช่วยครับก็คือ
แยกออกมาบอก
เหมือนตัวคล้ายๆจ่ายไฟแล้วก็ในแต่ละจุดครับผม
แล้วจังหวะ อะไรนี่
อันนี้คือบอกให้รู้ว่าสตาร์ทมือก็ได้เหรอ
ช่วย
คืออะไร
ปุ่มสตาร์ทมือบ่ลูก
อ๋อไหนลองดิ
แต่
ติดไหมเอาอีก
เออ
รถคันนี้แต่งท่อหรือเปล่าทำไมเสียงดัง
อ่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไฟท่อครับผม
อ๋อ
เดิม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 
ข้างหลังตายอย่างควันไฟนะ อันเท่าไหร่นี่เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จครับผม
เท่าไหร่
ประมาณห้าพันครับผม
แสดงว่าถูกกว่าเพื่อนอีก เพื่อนเขาลงทุนเป็นหมื่นกันเลย
อุปกรณ์นี่ไปเอาเก่าเข้ามาบ่ลูก ซื้อมากับเขาบอก
ซื้อมาแต่ใด
มาแต่งแต่แต่งสาธิต
อุปกรณ์ซื้อมาแต่ไหนยังไงครับ
อุปกรณ์บางส่วนเราหามาจากทางบ้านครับผมเพราะว่ามันจะมีบางอะไรที่ว่าบ้านพวกผมไม่ได้ใช้แล้วก็เราก็เลย
พากันถอดมา
มาประกอบเอามาประกอบ
ครับผมแล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้เลยครับผม
อันนี้ล่อได้บ่นี่ลูกเลื่อนได้บ่นี่
ได้ครับผม แต่ว่าล็อกไว้อยู่ครับ
เบรกก่อนเบรกก่อนเศร้าก่อนเศร้าก่อน
ช่วงนี้ไม่ได้ยิน
ครับ
ตัวนี้ พวกพวกพวกนี้มันจะเสียงดังกระแทกกับเหล็กตัวนี้ข้างๆนี่แน่ แล้วมันกระแทกได้
อืม
แม่
นี่มันปรับครับปั๊มน้ำมันครับ
มันหาหัวสีของไฟฟ้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนะใส่แมสก่อนนะ ที่นี่ ที่นี่เอ่อไม่ค่อยเป็นโควิด ก็เลยไม่กลัว
ครับ
วันนี้งานมหกรรมวิชาการของของของเทคโนโลยีสว่างแดนดิน โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เอ่อลูกๆคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมได้เก่งมาก มีเอ่อหวดนึ่งข้าวแบบทันสมัยเหรอนี่ลูก
ใช่ค่ะ
กาแฟครับแม่ดริฟกาแฟ
โอ้
กาแฟจากกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
ดริฟกาแฟจากกระบอกไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
เอาหวดนึ่งข้าวนี่มากรอง
ค่ะ
ดีมากเลยนี่เขาเรียกว่าอัตลักษณ์ เนี่ยสวยมากเลยนี่สวยมาก เอ่อแม่เห็นอยู่สนามบินเนี่ยไอ้ใบใหญ่ที่เรานึ่งข้าวนะเขาเอาไปสวมหัวเป็นหมวก
ผีบอ
นี่เห็นไหม เห็นเลย เหมือนผีตาโขนเลยนะ
หน่อย
เอ่อแต่ว่าไม่สามารถจะสื่อสารเป็นภาษากันได้ อันนี้เอาเอาหวดเดี๋ยวดูซินี่อาจารย์นคร เอาหวด
หวดนึ่ง
นี่หวดนึ่งข้าวแต่ขนาดเล็กลงน่ารักมากนี่เห็นไหม
สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมได้เหรียญทองนะคะ
โอ้โห ได้เหรียญทองระดับชาตินะคะนี่ หวดนึ่งข้าวก็สามารถที่จะประยุกต์ และคนเห็นแล้วมัน มันมีผลทางใจอ่ะ เราเติบโตมากับสิ่งนี้ นึ่งข้าวเนี่ยให้เราพวกเรากินเราถึงโตมาขนาดนี้ เข้าใจไหมคะลูก กินเยอะไม่ดีอ่ะเป็นเบาหวาน ข้าวเหนียว นะคะ อ่าเดี๋ยวแม่เปิดงานสักหน่อยเก่งมาก อ่ะ อันนี้ก็สวยๆนี่สิ่งสิ่งประดิษฐ์อย่างนี้สวยนี่ ดีมากเลย
มีแคนมีโบสถ์ครับ
มีแคนด้วย
ชีวิตไม่ขาดแคลน
เออ
กัดหน้าอกผ้ามาจากบ้านกัดหน้าอกแล้วไปประกาศจะให้เด็กกลุ่มนี้ทำค่ะ
นี่ไง
งานของเด็กค่ะ
นี่ไง เวลาติดแล้วเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ เนี่ยมีแคนด้วย แคนนี่เสียงแคนของภาคอีสานนี่มันจะเอ่อเป็นเป็นเป็นดนตรีชิ้นชิ้นที่เป็นคู่กับภาคอีสานเลยก็คือแคน ลักษณะของแคน แล้วก็ใช้ ผ้าขาวม้านะคะ ตัวนี้ผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ ลูก
มีผ้าคามครับผ้าคาม
คราม แม่ชอบใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อย มันจะได้เวลาติดไปสภาเนี่ย เวลาติดไปสภาเนี่ย มันจะได้ใหญ่กว่าของคนอื่น เนี่ยนะคะ อันนี้ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า ผ้าคราม
เป็นแคน
เดี๋ยวชุดแม่ออกสีชมพูอย่างเงี้ยต้องต้อง match matching หน่อย
เอาตัวนั้นน่ะลูกเอาตัวนั้นมา
เออ
กัดเลยค่ะ
อันนี้สีชมพูตัวนี้จะไม่ดีเหรอ
เออเออเข้ากันอยู่เอาตัวนี้ลูก ขออนุญาตกัดนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาขึ้นอย่างนี้บ่ลูก เออ เอาขึ้น
เออแคนต้องแคนต้องอยู่ข้างบน ปลายแคนต้องสูงขึ้นนี่เห็นไหม เออมันอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับไม้แขวน อ๋อ อ้วนแม่บอกว่าลดหุ่นแข่งแม่ ฮะสองคนนี่ไม่ใช่คนละร้อยโลเลยเหรอ ตายแล้ว
ร้อยร้อยกว่า
ขายขายออกแล้วครับแม่
เออขายออกแล้ว
ขายแล้วครับ
เออเออเออช่างมันเถอะ คนสวยของแม่ นี่นี่แม่ได้แล้ว
แล้วกระเป๋า
ไม่
ไม่อย่าวางดิ กระเป๋าเนี่ยต้องเดินตาม เออกระเป๋าต้องเดินตาม
เคารพท่านประธาน เรียนท่านประธานในพิธี นางอนุรักษ์บุญสน ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน ดิฉัน นางสาววิไลพรพลานิชนักศึกษาปีที่หนึ่งสาขาอิเล็กทรอนิกส์
ดิฉัน ดิฉัน นางสาวภัคพร แพงแสน นักศึกษาปีที่สอง สาขาการ
วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน มีประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารองค์การ และคณะกรรมการดำเนินงาน มีครูที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษา และคอยดูแลอย่างใกล้ชิด มีห้องสำนักงานธงองค์การ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ ป้ายสถิติ บอร์ดประชาสัมพันธ์ และยังมีเครื่องแบบตามระเบียบอีกด้วย มีการจัดสำนักงานอย่างเป็นสัดส่วน มีโต๊ะเก้าอี้ประจำตำแหน่ง มีโต๊ะประชุม มีเครื่องใช้สำนักงานพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการจัดสรรงบประมาณและใช้จ่ายงบประมาณอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการจัดโครงการประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน รวมถึงมีการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ในทุกๆปีด้วยค่ะ
การต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นทั้งคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป้าหมายที่หนึ่ง พัฒนาสมาชิก เป้าหมายที่หนึ่ง แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพ และความรับผิดชอบต่อสังคม ได้แก่ หนึ่ง โครงการเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
นะลูกต้องบอกว่าตัวเองนี่เป็นนักวิชาชีพและจะต้องเป็นนักวิชาชีพทุกคนอันนี้นักวิชาชีพ ในอนาคต ในอนาคตแห่งประเทศไทย นะคะทุกคนปิดหน้าหมดแม่ผอสามารถเปิดหน้าได้ทีนี้ เอ่อแม่ไปสัมมนา โครงการที่จังหวัดกาญจนบุรีเพิ่งกลับมาสามวัน แม่ไปเจอนักวิชาชีพคนหนึ่ง เป็นนักวิชาชีพคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณกอฟ อายุแค่สามสิบห้าปี แม่เลยถามเขาว่า คุณกอฟ คุณหาเงินได้เดือนละเท่าไหร่ ร้อยล้านไหมเดือนที่แล้วเกือบถึงครับ ร้อยล้านนะลูกร้อยล้านบาท
จะไป
ก็เลยบอกว่าถามต่อไปว่า คุณกอฟคุณยิงแอดไปเท่าไหร่ สองล้านกว่าบาท แต่ก่อนผมยิงมากกว่านี้อีก นี่คือ อาชีพหนึ่งที่มันเกิดในเทคโนโลยี แม่เคยพูดเสมอใช่ไหมว่า คลื่น ไวไฟ ที่มันอยู่ในอากาศ พวกเรามีสิทธิ์เท่ากันทุกคน แต่ว่าทุกคนจะทำไหมมันยังแม้จะไม่ไม่ใช่ไม้ไผ่สีสุกเนี่ยแต่คุณจะสุขตลอดไปเพราะว่าคุณได้ดื่มน้ำวัฒนธรรมเข้าไปด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยลูกก็ใช้ภาษาที่มันเป็นอย่างเงี้ยเข้าไปลูกก็สามารถที่จะโพสต์ขายได้ชุดหนึ่งเท่าไหร่คะนี่ลูก ร้อยห้าเก้า เขาซื้อวัฒนธรรมอ่ะ เป็นชุดใช่ใช่ใช่ อันนี้เย็บด้วยมือเนี่ยผ้าขาวม้าอีกแล้วนี่เห็นไหมคะผ้าขาวม้าแล้วก็เขาว่าเรียกว่าแมทชิ่งนะคะอาจารย์พิสมัยแมทเนี่ยเห็นไหมพอดอกสีเหลืองก็เอาสีเหลืองสีชมพูมาใส่มันก็เนี่ยเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวเนี่ย เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาแฟช้อนกาแฟอ่า ขนมหวาน คุณนคร ตอนเธอแต่งงานมีไหมนี่ไม่ใช่หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะเนี่ย
ไม่มีของหวานแล้วครับมีแต่ของคาวครับ
เออ โอ้มันต้องมีของหวานแต่งงานน่ะนี่เห็นไหมเขาเรียกอะไรนะนี่ลูกนี่
ทองหยิบทองหยิบ
เออทองหยิบทองหยอดนี่ค่ะทองนพเก้าแล้วก็อยู่ในกระเช้าเนี่ยกระเช้าที่สวยงามเห็นไหมคะมันต้องมีนี่นี่เขาเรียกว่าดื่มด่ำกับวัฒนธรรม แม่เคยไปที่ญี่ประเทศญี่ปุ่น เขาก็เออเขาก็มีการจี่จี่ข้าวจี่เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละแต่เขาหนาวจัดนะปีนั้นเนี่ยเขาก็พลิกแล้วก็ร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็พลิกก็พลิกก็พลิกคนไปดูทั้งโลก อันนี้ทำไมคนจะไม่ดูทั้งโลกคะอย่าลืมนะคะที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินค่ะงดงามมากกว่าทองเรื่องนะคะเพราะว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นวัฒนธรรมสวยงามมากค่ะเก่งมาก
อันนี้เป็นกำยานค่ะแม่กำยาน
กำยาน
ค่ะจุดในห้องไล่ยุงได้ค่ะ แล้วก็
สวัสดีค่ะลูกกำยานผ่อนคลาย เออคนคนเรามีความเครียดเยอะ เครียดจากโควิดใช่ไหมคะลูก อ่ากดไว้สิลูก ตั้งขึ้นตั้งขึ้นมันจะลวกหูอ่ามันจะลวกมือ ตั้งขึ้นแล้วกดไว้มานี่แม่จะทำให้
เดี๋ยวเล็งกัน
อ๋ออ๋ออ๋อเร่งก่อน
ยังว่าเล็งแก๊ส
อ๋อ สาวๆไม่เคยดูดบุหรี่
เออ น่าจะมีกลิ่นกัญชาด้วย จะได้ยิ้มกันทั้ง
ส้มกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ
มีไหม
อืม
ไม่มี
เอากินกัญชาเราทำไม่ได้หรอกเพราะว่ากัญชามันแพง อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลิ่น ลูกๆจะต้องไปศึกษาใน YouTube ในเอ่อ Google ในอะไรก็ได้ว่า กลิ่นอะไรที่มันสามารถผ่อนคลายความตึงเครียดได้
อโรมา
เออ คือคนเราทุกวันนี้มันเครียด เครียดจากวิกฤตโควิด พอได้กลิ่นแล้วโอ้ยหอมชื่นใจเห็นไหมอันนี้กลิ่นอะไรคะคุณกีกี้ขา
อันนี้เป็นกลิ่นของตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้หอม
ตะไคร้โอ้ยหอมจังเลยตะไคร้หอม หอม เนี่ยเนี่ยหอม เนี่ยเห็นไหมคะหอม
อันนี้เด็ก